อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับเข้าสู่เนื้อหาสาระความรู้กันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับอ่าคลิปนี้นะครับสืบเนื่องจากนะครับมี เอฟ ซี มีลูกค้านะครับก็โทรสอบถามนะครับว่าอ่าเกิดปัญหากับระบบโซลาร์เซลล์นะครับใช้เป็นแบตน้ำนะครับก็เกิดปัญหาว่านะครับแบตแรงดันมันไม่เท่ากันนะครับก็เลยโทรสอบถามว่าอ่าเราจะต่อชาร์จเจอร์หลายๆตัวนะครับทำได้ไหมนะครับอ่าผมก็บอกว่าทำได้นะครับแต่มันต้องรู้วิธีนะนะครับถึงจะทำได้ไม่สามารถต่อร่วมแผงเดียวกันได้นะครับแล้วเราจะต่อยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับนะเป็นระบบแบตน้ำนะครับหรือว่าจะประยุกต์ใช้กับแบต ลิเธียมอะไรก็ได้นะครับนะยกตัวอย่างในกรณีนี้เป็นแบตน้ำก่อนแล้วกันนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออ้าวอะไรเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนะครับแรงดันแต่ละก้อนโดยเฉพาะแบตน้ำแบตเจลเนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมยากนะครับมันไม่มี บี เอ็ม เอส เหมือนอแบตลิเธียมถึงมีตัว balance นะครับแต่กระแสมันไม่เยอะเราก็คุมยากอยู่ดีนะครับโดยเฉพาะตอนการชาร์จนะครับทีนี้เราจะทำยังไงนะครับเราก็มีวิธีที่จะทำก็คือว่าเราต่อ charger นะครับชาร์จตัวใครตัวมันนะครับจะชาร์จทีละสองก้อนก็ได้หรือถ้าดีที่สุดชัวร์ที่สุดเลยนะครับก็คือนะครับเราชาร์จตัวใครตัวมันไปเลยนะครับอันนี้ให้มองว่าเป็น charger นะนะครับอ่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ charger อันนี้บวกก็เข้าบวกก้อนแรกลบเข้าลบก้อนแรกแบบนี้นะครับอ่า charger ตัวที่อ่าตัวที่สองนะครับนี่ฟึบ อ่าอันนี้คือเป็นอ่าจำลองว่าเป็นแบตระบบอ่าสิบสองโวลต์นะครับนี่ charger ตัวที่สองก็เข้าแบบนี้ นะครับตัวที่สามนะครับนี่มันก็อาจจะเปลือง charger สักหน่อยนะครับแต่ก็ใช้ตัวถูกๆก็ได้นะครับเป็นระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวราคาหลักร้อยก็มีนะครับนะ charger สี่ตัวฟึบแบบนี้นะครับ นี่นะ charger สี่ตัวแบบนี้นะครับทีนี้แผงนะครับ ฝั่งแผงนะครับนี่แหละปัญหานะครับก็มีบางคนนะครับต่อไปแล้วนะครับโทรมาสอบถามนะครับว่าทำไมต่อไปแล้วมันเครื่องชาร์จมันมีปัญหามันช็อตนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมมันช็อตนะครับต่อแบบนี้ต่อได้นะแต่ฝั่งแผงนะครับเราจะต้องมีแผงใครแผงมันนะครับอาอาจจะถ้าไปชาร์จระบบ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ก็เอาแผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ก็ได้สองร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้นะครับถ้า charger เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับแต่ถ้า charger ตรงนี้นะครับเป็น เอ็ม พี พี ที เราก็สามารถใช้แผงมากกว่านั้นได้อาจจะสามร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์ห้าร้อยวัตต์ก็แล้วแต่จำนวนแบตเตอรี่เราว่ามันกระแสเท่าไหร่แบตหนึ่งร้อยแอมป์แบตสองร้อยแอมป์อะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้นะครับแผง นะครับแผงใครแผงมันก็คือหนึ่งแผงต่อ ชาร์จเจอร์ หนึ่งตัวแล้วก็ลงชาร์จแบตหนึ่งตัวนะครับสามารถต่อแบบนี้ได้นะครับไม่สามารถ ใช้แผงชุดเดียวกันได้นะครับนะ ชาร์จเจอร์แต่ละตัวเนี่ยนะครับไม่สามารถใช้แผงชุดเดียวกันได้มันจะต้องเป็นแผงใครแผงมันเท่านั้นไม่งั้นมันจะช็อตกันนะครับช็อตได้ยังไงทำไมมันช็อตกันเดี๋ยวผมจะเสริมให้ท้ายคลิปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมมันช็อตกันทำไมมันต่อไม่ได้เดี๋ยวดูให้จบนะครับท้ายคลิปผมจะเสริมตรงนี้ให้นะครับอ่านี่คือวิธีแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นนะครับการชาร์จแบบนี้นะครับชาร์จเจอร์ตัวใครตัวมันแบบนี้นะครับถ้าเป็นระบบแบตน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะชาร์จได้เท่ากันยกตัวอย่างเราก็ตั้งค่าชาร์จเจอร์ไว้ที่อ่ายกตัวอย่างก็ชาร์จเต็มที่ สิบสามจุดห้า สิบสามจุดแปด โวลต์อะไรก็แล้วแต่เราก็ตั้งให้แรงดันชาร์จมันเท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาชาร์จนะครับถ้าแผงโดนแดดเท่ากันเวลาชาร์จเนี่ยแรงดันแบตเตอรี่นะครับมันก็จะขึ้นมาเท่ากันนะครับ แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันกับระบบชาร์จเดิมๆนะครับที่บางทีเราใช้อยู่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นชาร์เจอร์แบบเดิมๆนะครับบวกลบนะครับอันนี้ก็ไปแผงนะครับ กี่แผงก็แล้วแต่นะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับสี่นะครับทีนี้นะครับแผงทั้งสี่ชุดเนี่ย นะครับ มันก็มันก็จะเข้าชาร์เจอร์ตัวเดียวนะครับแล้วทีนี้เราก็เอาชาร์เจอร์เนี่ยนะครับไปชาร์จแบตฟืบแบบนี้ นะครับข้อลบก็ฟืบ นะครับอย่างงนะ นี่เห็นไหม นี่นะครับ อ่าปกติเราจะชาร์จกันแบบนี้นะยกตัวอย่างว่าไม่เห็นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับปกติเราจะใช้ชาร์เจอร์ตัวเดียวต่อแผงรวมเข้าชาร์เจอร์ตัวเดียวทั้งหมดชาร์จแบตสี่ก้อนหรือกี่ก้อนก็แล้วแต่ตามแต่ระบบเรานะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนะครับถ้าโดยเฉพาะเป็นแบตเจลแบตน้ำเนี่ยนะครับ ถ้าอายุแบตไม่เท่ากันได้มาจากคนละที่โดยเฉพาะถ้าเป็นแบตฟื้นฟูแบตมือสองปัญหาจะเกิดก็คือว่าแรงดันมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับไม่ใช่อาจแหละมันไม่เท่ากันแน่ๆนะครับอาจจะต่างกันเกือบเกือบโวลต์เลยก็มีนะครับแรงดันแบตนะครับเพราะฉะนั้นแรงดันที่บางเซลล์นะครับบางก้อนเต็มก่อนนะครับแรงดันอาจจะเกินนะครับเพราะว่ามันยังชาร์จอยู่ก้อนอื่นยังไม่เต็มมันมีการกินกระแสอยู่นะครับแรงดันรวมทั้งหมดนะครับมันยังไม่ได้เท่าที่เราตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่ เต็มก่อนนะครับบางทีมันอาจจะเกินนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยนะครับ มีวิธีแก้ตรงนี้มานะครับก็คือชาร์จของใครของมันนะครับมันจะได้เต็มพร้อมกันและก็สม่ำเสมอแรงดันก็จะสม่ำเสมอแบตก็จะอายุนานมากขึ้นนะครับวิธีนี้นะครับ ผมไม่รู้มาก่อนว่ามันมีชื่อนะครับเพิ่งไปเห็นอาจารย์หลายๆท่านรีวิวลงคลิปใน YouTube นะครับพอดีว่าเปิดไปเจอ ก็เห็นอาจารย์หลายๆคนนะครับกูรูหลายๆคนขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่ก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะครับก็รีวิวรีวิวระบบชาร์จแบบนี้แล้วก็ใช้กันมาแล้วหลายท่านนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีชื่อนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะระบบ อะตอมิกนะครับนะระบบชาร์จแบบอะตอมิกนะถ้าผม ผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าระบบชาร์จแบบนี้นะครับมันจะเป็นการชาร์จแบบสมบูรณ์แบบมากก็คือชาร์จก้อนใครก้อนมันเลยเพราะฉะนั้นเต็มพร้อมกันแน่นอนนะครับส่วนในส่วนของใครที่ใช้แบตน้ำแบตเจลนะครับแบบนี้คือดีที่สุดนะครับแต่นะครับ แต่นะครับแผงนะครับมันก็ต้องมันก็จะต้องชาร์จแผงใครแผงมันก้อนใครก้อนมันเพราะฉะนั้นสายแผงที่เราเดินลงมาอาจจะบนอาจจะจากบนหลังคานะครับเราก็ต้องเดินลงมาหลายชุดหน่อยนะครับอาจจะแล้วแต่แบตเรานะนะครับถ้าเป็นระบบ สี่สิบแปด ก็เดินมา สี่ ชุดนะครับก็คือแผงละ สอง เส้นก็เป็น แปด เส้นทั้งหมดนะครับเดินจากสายแผงจากบนหลังคาลงมาเข้า ชาร์จเจอร์ ชาร์จเจอร์ก็ชาร์จลงแบตไปนะครับอันนี้คืออ่าระบบอะตอมิกที่เขาเรียกกันนะครับนะยังไงผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้ อ่าเมื่อนะครับเรารู้แล้วนะครับว่ามันชาร์จแบบนี้ได้นะครับแล้วทำไมอ่าผมเกริ่นไว้แล้วนะครับว่าเราไม่สามารถใช้แผงชุดเดียวกันแบบนี้ได้เนี่ยนะครับแผงชุดเดียวกันเข้า ชาร์จเจอร์ ตัวเดียวนะครับ ไปชาร์จรวมเลยอันนี้ได้นะครับแต่ถ้าแผงชุดเดียวกันมาแยกชาร์จแบบนี้มันไม่สามารถทำได้นะนะครับมันต้องใช้แผงใครแผงมันไม่สามารถรวมสายกันลงมาหรือว่าไม่สามารถใช้แผงชุดเดียวกันได้ทำไมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การที่เราจะเข้าใจนะครับเราก็ต้องเข้าใจหลักการทำงานของระบบ บูสต์ เอ็ม พี พี ที หรือว่าระบบชาร์จ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ พี วี นะครับอันนี้ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์ พี วี บวกนะครับ พี วี ลบขออภัยนะครับถนัดซ้ายมันอาจจะบังนิดหน่อยนะครับอ่าขออนุญาตวงจรฟืบขดลวด ฟับ เอาพุตนะครับอันนี้ขั้วลบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวาดสัญลักษณ์ให้สมจริงสักหน่อยนะครับ อ่านะครับผมก็วาดวงจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะไม่ต้องงงนะครับอ่าเดี๋ยวอธิบายไปเดี๋ยวก็เข้าใจเองอย่างงกับเส้นนะครับโอเคนะครับอ่าผมจะจำลองเป็นสองชุดก่อนก็แล้วกันนะครับวาดวงจรมันเยอะนะครับก็จำลองเป็นสถานการณ์แบตสองก้อนนะครับชาร์จเจอร์สองตัวอันนี้คือระบบชาร์จเจอร์มันก็จะทำงานแบบนี้นะครับไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ พี วี บวกมันก็จะผ่านขดลวดนะครับทำการสวิตช์ด้วย MOSFET หรือ ไอ จี บี ที นะครับป้อนสัญญาณด้วย controller นะครับ อ่ามันก็จะทำการทำงานเหมือน boost converter นั่นแหละนะครับทำการสวิตช์ปิดเปิดนะครับแรงดันที่ออกมาก็ฟิลเตอร์ด้วย capa นะครับหลักการทำงานมันก็จะประมาณนี้นะครับโดยคร่าวๆนะนะครับวงจรจริงอาจจะละเอียดเยอะกว่านี้นะครับแต่คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับฟิลเตอร์ด้วย capa นะครับนะ ชาร์จเจอร์ก็จะให้คิดว่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ พี วี นะครับให้สังเกตจากชุดแรกนะ พี วี บวกผ่านขดลวดปุ๊บนะครับสวิตช์ด้วย MOSFET นะครับผ่านไดโอดฟิลเตอร์ด้วย capa นะครับทีนี้ก็วิ่งปุ๊บตามเส้นมาเลยนะครับตามเส้นมาเข้าแบตชุดแรก เห็นไหมขั้วบวกนะครับจำลองเป็นสถานการณ์แบตสองก้อนยี่สิบสี่โวลต์นะครับ บวกตรงนี้ output จุดนี้นะครับจุดแรกก็เข้าขั้วบวกนะครับทีนี้นะครับ ขั้วลบนะครับก็วิ่งปื๊ดมาเข้าขั้วลบฝั่งนี้นะครับ อ่าทีนี้ขั้วบวกตัวที่สองฟืบมาเข้าจุดนี้ อ่าขั้วบวกอ่าขั้วลบชุดที่สองก็เข้าขั้วลบของแบตชุดที่สองนะครับทีนี้ว่าทำไมเรา ไม่สามารถต่อแผงชุดเดียวกันได้นะครับเรามาดูจุดนี้ก่อนนะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยนะครับถ้าตามเส้นมาเลยนะครับ ขั้วลบนะครับถ้าใครงงกับเส้นขออภัยจริงๆนะครับมันอาจจะยุ่งเหยิงหน่อยขั้วลบนะครับตามเส้นมาเลยเนี่ยนะครับอ่าผมมีปากกาสีอยู่นี่ ขออภัยนะครับ อ่าเพื่อเป็นความไม่งงนะครับขั้วลบฟืบนี่นะ อาจจะงงมากกว่าเดิม ฟืบ นี่อันนี้คือขั้วลบนะครับของชาร์เจอร์ตัวแรกมาเข้าขั้วลบของแบตลูกที่หนึ่งก็ถูกต้องนะครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาดูขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกของชาร์เจอร์ตัวที่สองนะครับ ตามเส้นมาเลยปั๊บ ฟืบมันเข้าไหนแล้วมาดูกันนะครับฟืบ มันเข้าบวกของก้อนที่สองไม่ผิดแต่นะครับ แบตเราอนุกรมกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสองขั้วนี้ มันเปรียบเสมือนมันมันมันต่อร่วมกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วสองขั้วนี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนมันต่อร่วมกันอยู่นะครับบวกกับลบเห็นไหม จะเห็นจุดนี้นะครับทั้งที่เป็นเอาพุตขั้วลบของชาร์เจอร์ตัวที่หนึ่งมันต้องมาอนุกรมกับขั้วบวกของชาร์เจอร์ตัวที่สองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต่อแผงชุดเดียวกันนะครับทีนี้มาดูฝั่งแผงนะนะครับ ต่อบวกฟืบอ่าไปแผงนะครับ ฟืบนี่ไปแผงชุดเดียวกันฟืบนี่นะครับ อ่าทีนี้ขั้วลบ ฟืบนี่ขั้วลบก็ฝั่งนี้มาฟืบต่อร่วมกัน นะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดเราต่อร่วมกันแบบนี้นะครับเรามาไล่ดูเส้นกันเลยนะครับ นะ ถ้าเราต่อแผงชุดเดียวกัน นะครับขั้วลบนะครับของแผงเนี่ยนะ มันก็จะวิ่งตรงออกไปเอาพุตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าบางบางวงจรก็อาจจะเป็นอ่าขั้วบวกยิงตรงหรือขั้วลบยิงตรงอันนี้ก็แล้วแต่แต่มันมีขั้วใดขั้วหนึ่งยิงตรงอยู่แล้วนะครับอ่าเรามาสังเกตดูนะครับขั้วลบแล้วกันนะครับดูที่ขั้วลบวิ่งปื๊ดผ่านออกไปเอาพุตขั้วลบ อ่าเห็นไหมว่าจำเมื่อกี้ได้ไหมบอกว่ามันเป็นขั้วเดียวกันมันต่อถึงกันกับขั้วบวกของ ชาร์จเจอร์ตัวที่สองปุ๊บนะครับเราไล่ย้อนกลับมาเห็นไหม เนี่ยเนี่ยดูจุดกลางตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย มันต่อถึงกันอยู่ ถ้าดูจากลายวงจร เอาง่ายๆอย่างนี้เลยถ้าดูจากลายวงจรนะครับมันต่อถึงกันอยู่เนี่ยปลายมันต่อถึงกัน ต้นทางมันก็ต่อถึงกันเหมือนกันนะครับมันเส้นเดียวกันนะครับต่อให้ผ่านไดโอดอันนี้ไม่เกี่ยวนะนะครับยังไงปลายทางมันมารวมกันมันก็เหมือนต้นทางรวมกันเห็นไหมเกิดอะไรขึ้น ช็อตสินะครับเห็นไหมฝั่งแผงบวกนะครับ มันมารวมกับแผง ลบเห็นไหมแบบนี้ก็ช็อตแล้ว นี่เห็นไหมเพราะว่ามันผ่านวงจรมาแบบนี้นะครับเอาพุตตรงนี้ อ่าเราแบตเราอนุกรมกันอยู่นะครับ แบตเราอนุกรมกันอยู่อนุกรมเราก็รู้อยู่แล้วบวกเข้าลบลบเข้าบวกนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นอ่ายี่สิบสี่โวลต์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นจุดกลางตรงนี้นะครับมันมีทั้งไฟบวกแล้วก็ไฟลบของแผงเพราะฉะนั้นถ้าต่อแผงชุดเดียวกันจบเลย นะครับถ้าถ้าต่อแผงชุดเดียวกันจบเลยมันช็อตกันอยู่ นะครับกลับกันนะครับเริ่มจะหลายเส้นแล้วนะครับกลับกันถ้าเราต่อแผงชุดใครชุดมันอันนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ชุดที่สองอ่าขั้วบวกนะ อันนี้ ขั้วลบ อันนี้ก็ขั้วลบ นะครับลบบวก นะครับลบ บวกแผงชุดใครชุดมัน มันไม่มีต้นทางเนี่ยต้นทางมันไม่ได้ต่อร่วมกันอยู่เพราะฉะนั้นปลายทางถึงต่อร่วมกันนะครับ ต้นทางไม่ได้ร่วมกันเพราะว่าแหล่งจ่ายของใครของมันนะครับแผงใครแผงมัน ปลายทาง ช็อตรวมกันก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหม งงไหมนะครับถ้างง ลองดูหลายๆรอบนะครับนะหวังว่าคงจะไม่งงนะครับถ้าต่อแผงชุดเดียวกันเนี่ยวงจรมันลัดวงจรกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการต่อหลายชาร์จเจอร์หลายตัวไม่สามารถต่อแผงชุดเดียวกันได้ มันต้องต่อแยกใครแยกมันนะครับเราจะชาร์จแยกแบบนี้ นะครับอ่าไหนอ่ะ นี่นะครับถ้าเราจะชาร์จของใครของมันนะครับเราต้องชาร์จแยกแบบนี้แผงใครแผงมันนะครับเพื่อชาร์จลงแบตอย่างไม่มีปัญหาต่อแบบนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนแต่อาจจะเปลืองสายแค่นั้นเองนะครับไม่สามารถต่อแผงร่วมกันได้นะครับนะมันจะไม่ช็อตถ้าไปต่อแผงร่วมกันนะครับ ฝั่งแผงร่วมกันเนี่ยช็อตแน่นอนนะครับนะอย่างภาพที่เห็นเลยนะครับวงจร ชาร์จเจอร์ทุกรุ่นมันจะประมาณนี้นะครับมันจะ boost แค่ขั้วใดขั้วหนึ่งอีกขั้วหนึ่งมันจะวิ่งตรงออกไปนะครับผ่านระบบต่างๆผ่านรีเลย์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันรวมกันแน่นอนนะครับเห็นไหมฝั่งนี้รวมกันนะครับฝั่งนี้ถ้าเรา ต่อขั้วบวกขั้วลบเนี่ยเห็นไหม ถ้าต่อแผงชุดเดียวกันนะครับช็อตแน่นอนนะครับมันต้องแยกอิสระก็คือแผงใครแผงมันนะครับแผงใครแผงมันแบบนี้นะครับส่วนต้นทางมันไม่มีส่วนใดเชื่อมต่อถึงกันแบบนี้มันจะไม่ช็อต นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับก็ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ ย้อนดูหลายๆคลิปหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะครับก็อยากจะมาแชร์ สาระความรู้สู่กันฟังนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยต่อผู้ที่รับชมนะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ